มาลูกค้าวันนี้มี Camry นะครับมาให้ลูกค้าชมกันนะได้สีดำอย่างหล่อนะครับลูกค้านี่โฉมปี 2017 นะครับ ก่อนอื่นเลยกราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องหรั่งรถเก๋งด้วยนะครับวันนี้มี Camry มาให้ลูกค้าดูอีกแล้วนะครับคันนี้สวยๆคุณภาพเกรด A อีกแล้วนะครับลูกค้านี่ราคาดีด้วยนะครับได้โฉมปี 2017 ไปใช้งานนะครับเป็นสีดำนะครับออกหล่อหรูอีกแล้วนะครับลูกค้าล็อตนี้บอกเลยว่าสวยทุกคันจริงๆนะครับ คันนี้นะครับผมเป็น Toyota Camry นะครับ 2.0 ตัว G ลูกค้าในโฉมปี 2017 นะครับราคา 649,000 บาทนี่เลขไมล์ 170,000 กิโลนะครับถือว่าไม่เยอะนะถ้าตามค่าเฉลี่ยตั้งแต่ปี 17 จนถึงปัจจุบันนะครับ ถือว่าหลักอยู่ในที่ประมาณ 30,000 กว่าโลนะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์ มาตรฐานนะครับผมนี่ แต่เครื่องยนต์โตโยต้านะครับลูกค้าเคลมมานี่สุดจะทนอยู่แล้วนะครับผมสุดยอดของความอึดถึกทนนะครับ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพาดู ด้านหน้ากันก่อนเลยนี่ ไฟนะครับลูกค้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมกับฮาโลเจนนะครับคู่กันเลย ไฟ Daytime Running Light นะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนี่ อย่างหล่อนะครับผม กรอบโคมนะครับผมใสๆสวยๆไร้ริ้วไร้รอยนะครับ ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะครับผมเป็นโครเมียมนะครับ นี่อย่างสวยนะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยลูกค้าแถมมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาด้วยนะครับอย่างสวยเลยนี่ อย่างดีนะครับลูกค้าโฉมนี้นะ สวยๆนะครับกระจังหน้านี่อย่างกริปอย่างใหม่นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนี่เข้ากับตัวสีรถสีดำเป็นอย่างดีนะครับลูกค้าได้ความหรูหรานะครับผม คุณภาพนี่บอกเลยว่าสุดยอดอยู่แล้วนะสำหรับ Camry นี่ เทียบกับแบรนด์ยุโรปได้เลยนะครับออปชั่นหรือว่า ดีไซน์ต่างๆนะสวยหมดเลยนะครับ ไฟตัดหมอก ใช้งานปกตินะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะ นี่ กระจังด้านหน้านะครับผมเป็นโครเมียมตัดกับสีเทานะ เงาเงาหล่อๆเลยลูกค้ามา <coughs> ตะเข็บนะครับผม สวยๆเนียนๆนะครับผมเข้ารับกับตัว ถังอย่างดีนะครับ ตัวแม็กนะครับลูกค้าตัวนี้ได้เป็นแม็กขอบ 16 นะครับ นี่แม็กขอบ 16 นะ ตัวยางปีอะไรเอ่ยปี 2020 นะครับลูกค้ายางสวยๆนะครับผมเดิมๆเลยนะครับ นี่ ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีรอยรั่วมาก่อนนะครับสวยหมดเลยลูกค้าตัวยางนะ ตัวแม็กนะครับไร้ริ้วไร้รอยเลยนะครับนี่ อย่างดีนะครับตัวโช้คนะครับผมลูกค้า สวยๆเดิมๆไม่มีสนิมนะครับแต้มสีจากโรงงานยังอยู่หมดเลยนะ ตัวสีนะครับผมโหดำ ดำอย่างหล่อนะครับผมดำเงาจัดๆนะครับคันนี้ ตรงแก้มนะครับผมจะติดโลโก้นะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ VVTi W นะครับ นี่ของโตโยต้าแท้ๆนะกระจกมองข้างนะครับสีเดียวตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวนะลูกค้าที่จอดประตู มี Smart Entry ด้วยนะนี่นะครับแค่แตะนี่รถเปิดเลยลูกค้า มาดูภายในกันนิดนึงนะครับ <coughs> ภายในนะลูกค้าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลย นี่ กุญแจนะครับ ลูกค้าเป็นกุญแจ Smart Keyless นะ นี่ก็ มีเพียงแค่กุญแจอย่างเดียวนะครับ กด Push Start ได้เลยนะนี่ อย่างแจ่มนะครับ มาดูภายในกันหน่อยนะครับผมภายในค่อนข้างที่จะชอบนั่งเลยนะสำหรับ Camry นะครับผมนี่ เอาเรื่องก็จะมีแจ้งเตือนนะครับ อันนี้ที่ผมเปิด ฝากระโปรงหน้านะครับเขาก็จะแจ้งเตือนว่าเราเปิดฝากระโปรงหน้าอยู่อะไรอยู่นะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็อัตราการกินน้ำมันนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ผมมีแจ้งรายละเอียดทุกอย่างนะครับ บนหน้าจอ MID ตรงนี้เลย นี่ สุดยอดนะครับ แล้วก็ปุ่มนะครับผมฝั่ง ขวาสุดนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้พับกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่พับกระจกมองข้างนะเห็นไหม กระจกก็จะพับกดเปิดก็จะเปิดนะครับลูกค้า BSM นะครับผม ปุ่ม มันจะเป็นตรงกระจกตรงนี้นะลูกค้า เวลาเราอยู่ตรงจุดที่อับสัญญาณนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟขึ้นนะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว ออปชันของตัว BSM ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เราก็กดเปิดไว้ก็ได้นะ เซ็นเซอร์ก็จะใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ กระจกนะครับเป็นออโต้หมดทุกบานนะลูกค้า ลูกค้ากดเปิดปิดได้หมดทุกบานเลยนะครับ สุดยอดนะ นี่พวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็มี cruise control ตรงนี้นะ สุดจัดนะครับผมแอร์แบ็กนะครับ มีตรงพวงมาลัยเรียบร้อยนะครับผมตรงเข่านะ แล้วก็แอร์แบ็กจะมีอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งคนนั่งตรงนี้นะ ก็จะมีตาโลโก้แอร์แบ็กอยู่นี่ เครื่องเล่นนะครับ เป็นเครื่องเล่น CD นะครับลูกค้าตรงนี้นะนี่ แล้วก็แอร์นะครับ เป็นแบบออโต้ปรับซ้ายขวานะครับผม คนละฝั่งกันไปเลยนะครับ จะได้ไม่ทะเลาะกันนะ คนละฝั่งกันไปเลยนะครับ แล้วก็คอนโซลนะครับ จะเป็นลายไม้แบบ Kevlar นะครับโอ้โหอย่างเท่นะ ผสมผสานกันได้อย่างดีนะครับผม หรูหราหล่อๆนะครับผมเอาไว้ขับแบบ หาสาวได้เลยนะ649,000ลูกค้าคุ้มๆนะครับผม ราคาดีๆ ได้ Camry ไปใช้งานนะ คอนโซลประตูนะครับ ทุกอย่างสวยหมดเลย นี่ลูกค้ามีปุ่มในส่วนของตัวปรับ นี่ปรับเบาะได้เลยนะครับ เผื่อคุณผู้หญิงนะครับ ขี้เกียจปรับเองนะก็เราสามารถปรับให้เขาได้ด้วยนะอย่าไปใช้วิธีอื่นนะลูกค้าใช้แค่ปรับให้เขานั่งสบายก็พอนะครับนี่ ตัวเบาะนะครับแน่นๆ ตึงๆ สวยๆนะครับ ลูกค้าไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะ สภาพดีเลยลูกค้า แล้วก็ตรงโซนเกียร์นะครับ ลืมออปชันนี้ไปได้ยังไงนะนี่ Wireless Charger นะครับนี่เอาโทรศัพท์วางนี่สามารถชาร์จแบตได้เลยนะครับ สุดจัดประหลัดบอกนะนี่สวยเลยลูกค้า <coughs> ตัวเบาะนะครับผม ตัวเบาะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะเป็นปรับไฟฟ้านะครับผมแล้วก็เปิดด้านหลังนะ เปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับลูกค้าเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดฝาถังนะครับผมได้เลยนะ ตรงข้างที่เรานั่งนั่นเองนะ scuff plate นะครับผมมีโลโก้ Camry ติดอยู่นะ ของแท้ของจริงแน่นอนนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผม นี่สวยๆเดิมๆนะครับ สติกเกอร์ติดจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับลูกค้าอย่างสวยนะคันนี้ นี่หัวน็อตนะใส่กิ๊กเลยนะ สวยเลยนะครับ ในส่วนของตัว ขอบกระจกนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นโครเมียมนะครับ ตัดในส่วนของตัว ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนี่ สวยๆนะครับคันนี้ ตัวสีนะครับผมเหลี่ยมมุมทุกอย่างหล่อสวยครบทุกจุดนะครับลักยงลักยิ้มไม่มีนะ สวยเดิมหมดเลยนะครับลูกค้าคันนี้ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับนี่ ไฟท้ายนะครับผมสวยๆนะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับนี่สวยๆไม่มีแตกไม่มีหักนะโลโก้ 2.0 ตัว G อยู่ครบนะครับ โลโก้ D4S นะครับผมตัวเครื่องยนต์ของเจ้า Camry เขา นี่นะครับ สวยหมดเลยนะครับลูกค้า มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดเลยนะครับ มาเดี๋ยวดู ด้านในนิดนึงนะครับ นี่นะครับ โครงสร้างทุกอย่างสวยหมดเลยนะครับลูกค้า นี่โครงสร้างกิ๊บกิ๊บใหม่ๆนะครับ โครงสร้างกิ๊บกิ๊บใหม่ๆเลยลูกค้าอย่างดีนะ ในส่วนของตัว <coughs> ยางอะไหล่นะครับผมมีให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างมีมาครบนะครับ แล้วก็โครงสร้างนะ สวยๆเดิมๆเลยลูกค้านี่ ตัวหลุมทุกอย่างนะครับผมรอยซีลเมคอาร์ตทุกอย่างอยู่ครบนะ ไม่มีชนหนักจมน้ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ ของเราเน้นรถคัดเกรดเกรด A 100%แน่นอนนะครับลูกค้า แล้วสวยทุกมุมสวยทุกจุดนะครับ <coughs> หัวน็อตนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผมสวยๆเลยลูกค้านี่ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผม ใครนะครับที่กำลังตามหา Camry นะครับ ราคาชิวๆเนาะเอาไว้ขับเท่ๆลูกค้า ขับระยะทางไกลนะครับผมหรือใกล้ เป็นรถครอบครัวก็ยังได้นะครับ กว้างขวางมากๆนะ มาเดี๋ยวดูในส่วนของตัวน้ำมันที่เขาใช้กันหน่อย ก็น้ำมันอย่างที่แจ้งเนาะใช้ได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์ E20 เลยลูกค้าสุดยอดนะประหยัดน้ำมันกันไปเลย สำหรับเครื่องยนต์นี่167 แรงม้านะลูกค้าวิ่งทางไกลนี่เหลือๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะ เนียนกิ๊กเลยนะครับ สวยมากๆนะลูกค้า เบาะกิ๊บๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะแอร์หลังมีให้ลูกค้าไปเรียบร้อยนะครับผมตกแต่งด้วยลายไม้ Kevlar เหมือนกันนะ สุดยอดนะลูกค้า สวยๆนะครับ แผงประตูทุกอย่างนะกิ๊บๆเลย ม่านนะครับ ใช้งานปกตินะลูกค้าแค่ดึงมานี่นะนี่ ก็เอามาล็อกกับตรงกระจกได้เลยนะ ในส่วนของตัวแผ่นเพจกันหน่อยนะครับผมสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับผม แผ่นเพจนะครับ ระบุเลขเครื่องเลขถังปีผลิตชัดเจนนะ สวยเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ สวยๆเดิมๆลูกค้า ตัวเบาะนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับโอ้โหสุดยอดนะ เอาเรื่องเลยนะครับ นี่แล้วก็สมุดคู่มือนะครับ ผมมีไปครบนะครับ นี่ สมุดคู่มือนะครับ ของโตโยต้าแท้ๆ1,000,000%นะลูกค้า นี่สวยๆนะครับ จัดไปนะ มีไปครบแน่นอนนะครับ ลูกค้า ใครนะครับที่อยากได้นะครับ Camry คันนี้นะ อยากมาดูรถจริงนะครับ ผมอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลยลูกค้า ไม่ไกลนะครับ ป้ายแบบนี้เลยสนุ๊กคาร์นะครับ สีน้ำเงินแดงนะ มาดูรถจริงกันได้นะครับ ลูกค้า สภาพดีๆ สวยๆ แน่นอนนะครับ คัดเกรด A บวก เกินคำว่าบวกแน่นอนนะครับ นี่ฝากระโปรงนะครับ มีโช้คค้ำด้วยลูกค้า เปิดขึ้นลงง่ายๆเลยนะครับนี่ เอาเรื่องนะ ออปชั่นครบๆนะครับ เครื่องยนต์ลูกค้า VVTi W นะครับผม 167 แรงม้านะครับ เหลือๆเลยลูกค้า วิ่งต่างจังหวัดนี่ชิวๆนะครับ ขับสบายไม่เหนื่อยแน่นอนนะครับ ช่วงล่างก็ดีเนาะต้องจัดนะสำหรับ Camry นะครับผม เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆนะครับ แต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะ รอยมีงานทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยลูกค้า สวยๆเลยนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนี่ ABS นะครับผมแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะครับ หัวน็อตทุกอย่างแต้มสีครบหมดเลยนะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผม สวยเดิมหมดเลยนะลูกค้าตะเข็บทุกอย่างเนียนกิ๊กเลยนะครับ 649,000 บาทลูกค้าได้โฉมปี 17 นะครับ สีดำหล่อๆแบบนี้ไปขับกันเลยนะครับ เครื่องยนต์สวยๆแบบนี้ลูกค้าต้องจัดแล้วนะครับ บอกแล้วว่าเกรด A ของจริงนะครับสายฟงสายไฟทุกอย่าง เนียนสวยหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรนอกเลยนะ มาจากโรงงานเลยนะครับ สวยจริงนะ นี่ หัวน็อตนะใส่กิ๊กๆเลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับ เดิมแน่นอนนะครับ ลูกค้าสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานอยู่ครบนะครับรอยเมคอาร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่ นะครับ ขอบมุมทุกอย่างสวยหมดนะลูกค้ารอยซีลเดิมจากโรงงานทั้งนั้นนะนี่ ปั๊มตาโตต้าเรียบร้อยโหอย่างหล่อนะครับ ใครที่อยากได้นะครับสำหรับ Camry นะครับ 2.0 ตัว G คันนี้นะครับผมในโฉมปี 2017 ราคา 649,000 บาท ลูกค้าสภาพดีๆ เอาไปใช้กันนะครับผมถือว่าคุ้มๆเลยนะครับ ราคานี้ ลูกค้าท่านไหนนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับโอนจองออนไลน์ได้นะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นในทั่วประเทศเลยนะครับ ถ้าชอบคันนี้แล้ว ดูคลิปนี้ตัดสินใจได้เลยนะ จัดมานะครับ สามารถโอนจองออนไลน์ได้นะครับ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงที่บ้านเลยลูกค้าแค่เตรียมเอกสารไว้ครบเท่านั้นพอ จัดไฟแนนซ์แล้วนะครับผมลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ จัดไฟแนนซ์แล้วไม่สะดวกมารับรถนะ ไม่มีปัญหานะลูกค้ามีบริการรถสไลด์ลูกค้าด้วยสุดจัดนะครับผม นี่ใครที่สนใจติดต่อเบอร์หรั่งเลยที่ 0986276862 นะครับหรือ add ไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย หรือใครนะครับผมอยากมาดูรถจริงอย่างที่แจ้งไปนะครับ อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลยลูกค้า ไม่ไกลแน่นอนนะครับ นี่มาดูรถจริงก่อนได้นะครับ สภาพดีจริงนะครับคันนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่ชอบการรีวิวของหรั่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ฝากแนะนำบอกต่อให้ช่องหรั่งรถเก๋งด้วยนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ รอดูคลิปต่อไปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ